สินค้าไม่มีบาร์โค้ดแต่อยากขายหน้า Pos ด้วย อย่างเช่นเราขายใบตัดเหล็ก มีบาร์โค้ดให้สแกนนะครับ คราวนี้ลูกค้ามาซื้อเสารั้วทำยังไง เหมือน back office เลยครับ เรากด page down หรือ พี จี ดี เอ็น ลูกค้าซื้อเสารั้วเราก็พิมพ์เลยครับ เสารั้วเจอแล้ว เราก็เลือกขึ้นมา แบบนี้ อ้าว ผมต้องการ สิบ เส้น แต่เราใส่แค่หนึ่ง เหมือนเดิมครับ ลบลบสองที ตามด้วยแถว สอง แล้วก็ใส่จำนวนก่อน ต้องการ สิบ เส้น ดอกจัน page down เสารั้ว มาแล้ว สิบ เส้นอย่างนี้ อีกทีนะครับ ขอซื้อเหล็กเส้น หก มิล จำนวน ห้าสิบ เส้น ห้าสิบ ดอกจัน จำนวนแล้วก็ page down เหล็กเส้น ผมพิมพ์เส้น หก มิล เรียบร้อย อย่างนี้ก็คือขายของที่มีบาร์โค้ดด้วยการกด page down เพื่อค้นหาได้ครับ